จุดประสงค์ของการทำในห้องทดลองกระบวนการนี้เป็น ตั้งใจให้เป็นแบบฝึกหัดสุดท้าย ในการที่จะลองฝึก การทำกระบวนการเรียนรู้ ขึ้นมา ซึ่งต้องอาศัยโจทย์จริงก็คือผู้เข้าร่วมจะเป็น คนข้างนอกละนะครับเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้แหละมันจะทำให้เขาเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของเขาว่า จุดอ่อนที่แท้จริงหรือจุดแข็งที่แท้จริงหรือความสามารถที่แท้จริงเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน ผมเข้าใจว่าการ วางแผนการอบรมตั้งแต่ต้นซึ่งใช้เวลาเป็นเดือนเนี่ย มันทำให้เขาได้เห็นชัดขึ้นมากว่าการวางแผนนี้สำคัญนะครับนี่เป็นจุดแรกที่ ให้เขาวางแผนตั้งแต่ต้นเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการ เชื่อมโยงกันเพื่อที่จะวางแผนออกมาชัดเจน ได้เห็นปัญหาอุปสรรคในการวางแผนว่าเวลามันคิดต่างกันเนี่ย มัน มีอุปสรรคยังไงแล้วเขาจะแก้ยังไงซึ่งมันทำให้เขาเห็น ตัวแท้ๆของเขาแล้วก็เนี่ยการจะต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่มันจะต้องลึกซึ้งพอที่คลี่คลายกันได้เนี่ยก็ช่วยทำให้การวางแผนมันออกมาได้
คนที่พาเดินนะครับ จะชูนิ้วขึ้นแบบนี้ครับจะชูนิ้วขึ้นแบบนี้นะครับส่วนคนที่ปิดตาจะทำมือแบบนี้ครับเดินไปเรียนรู้ต่างๆโดยที่นะครับโดยที่ถ้าจะให้เดินอยู่ในห้องนี้ก็คงจะไม่สนุกนะครับผมก็จะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยออกไปเดินข้างนอกด้วย
เราเรียนรู้ว่าคนที่เขาพาเราไปเนี่ยเขาต้องพาเราไปในทางที่ดีแน่นอนครับแล้วพอครั้งที่สามนี่เรากลับอยากที่จะเรียนรู้มีความรู้สึกอยากว่าอยากไปตรงนี้นะอยากไปตรงนี้นะอยากไปตรงที่มันโล่งๆหน่อยขึ้นไปในที่หลุมเยอะๆหน่อย เรามองไม่เห็นแต่เราอยากรู้ว่าการที่เราเดินไปโดยที่มีคนพาไปเป็นยังไง
แบบของเราในการ พาเดินรูปแบบของเราในการหลับตารูปแบบของเราในการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนรูปแบบของเราในการคิดหรือในการถามว่าสงสัยอะไรเงี้ยมันบอกอะไรเราหรือเปล่าครับอยากให้เราตั้งคำถามกับตัวเองครับแล้วก็ลองหาคำตอบดูครับ
หลังจากเราทำเนี่ยประมาณ3วันนะครับในแต่ละห้องเสร็จแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ มาแบ่งกลุ่มย่อยครั้งหนึ่งเพื่อทบทวนว่าจุดอ่อนจุดแข็งที่เขาเห็นเนี่ยในการพัฒนาเป็นกระบวนการเนี่ยเขาเห็นอะไรบ้างแล้วเขาจะคลี่คลายยังไงบ้างแล้วเขาจะเสนอโครงการศูนย์จิตปัญญา ให้ support หรือรองรับอะไรบางอย่างกับเขาต่อไปได้รวมถึงการจะมองว่าถ้าเขาจะก้าวต่อไปเป็นกระบวนการมืออาชีพมากขึ้นเนี่ย ทางศูนย์จิตปัญญาหรือเสมหรือ องค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยสนับสนุนให้เขาได้ยังไงบ้างเนี่ย
ผมว่าชีวิตกระบวนกรนี้เสน่ห์อย่างหนึ่งคือความ ลึกลับ ยังมีสิ่งที่ยังลึกลับอยู่อีกเยอะนะครับแล้วก็ยังมีสิ่งที่ผันผวนปรวนแปร ที่ทำให้เราต้องเข้าใจมัน